ผู้ชมก่อน
อยากได้ข่าวเสี่ยต้นคุณผู้ชมบอก
เอาเสี่ยต้นมาสิ เอาน้องไบร์ทติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เมื่อเช้าไปที่ยืนยัน กรณีน้องสาวของคุณพิชิตหรือเสี่ยต้นอายุ 44 จำน้องสาวได้ไหม
น้องสาวชื่อคุณเจ
น้องสาวเนี่ยพยายามจะร้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ
ไปปรึกษาทนายความแล้วมาให้ปากคำ เพราะสงสัยในการเสียชีวิตของพี่ชายว่าอาจจะถูกฆาตกรรมเมื่อกลางเดือนเมษาที่ผ่านมายังเคยถูกประกบยิงในพื้นที่วังทองหลางระหว่างไปสถานบันเทิงใช่ไหม
วันที่ 8 เมษาค่ะโดนคนร้ายประกบยิง
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันแล้วนะ
ประมาณวันที่ 16 เมษาถ้าไปจำวันไม่ผิดนะคะก็ไปเสียชีวิตปริศนาอยู่ที่บ้านพักของภรรยาที่จังหวัดมหาสารคาม
แล้วณขณะนั้นเป็นยังไง วันที่เสียชีวิตคืออะไร
คือเสียชีวิตอยู่ตรงแคร่หน้าบ้านลักษณะก็คือถ้าตามที่ภรรยาให้การคุณมดให้การเอาไว้ก็คือเหมือนกับนั่งกินข้าวแล้วก็กินเหล้ากันอยู่ตรงนี้ภรรยาเนี่ยเหมือนกับเข้าไปในบ้านก่อนขอตัวเข้าไปนอน
อันนี้จากคำบอกเล่าของคนในเหตุการณ์นะ
ใช่ค่ะแล้วเดินออกมา
จริงไม่จริงเราต้องรอดูตำรวจ
อีกทีเนี่ยเข้าใจว่านอนหลับยังเอาผ้าห่มมาห่มให้อยู่เลยแต่ในเวลาต่อมาพบว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ ซึ่งร่างของเสี่ยต้นซึ่งเสียชีวิตปริศนาเนี่ยไม่ได้มีการชันสูตรนะคะ อันนี้
แล้วปรากฏว่าวันจะเผานั่นแหละ
คืออันเดิม
เปิดโลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วมีคนเห็นว่าอุ๊ยทำไมดูหน้าดำตัวผิวคล้ำกว่าปกติเสียชีวิตผิดปกติหรือเปล่า
ถูกวางยาไหม
ค่ะ
หลังจากนั้น
คนในครอบครัวก็สงสัยแล้วก็ตั้งเป็นประเด็นมาโดยตลอด
น้องสาว และฝั่งครอบครัวของเสี่ยต้น
คุณพ่อของเสี่ยต้นเนี่ยบวชเป็นพระอยู่นะคะแล้วก็มีแม่ของเสี่ยต้นด้วย
แล้วมาขอความเป็นธรรม
ค่ะ
ปรึกษาคุณเดชา
ทนายเดชา
แล้วก่อนหน้าตำรวจ พยายามจะยังไม่บอกอะไรจนกว่าจะคลี่คลายคดีลอบยิงหรือพยายามจะสังหารก่อน และล่าสุด หมายจับออกแล้วเข้าจับกุม สิ่งที่ต้องตามกันดูคือจะขยายไปถึงกรณีการเสียชีวิตเพราะตอนที่ยิงเนี่ยไม่ตายนะฮะ
ใช่ค่ะคือกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่รถนะคะแต่ไม่เสียชีวิตณตอนนั้นคุณมดที่เป็นภรรยาเนี่ยเล่าว่าเสี่ยต้นเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่าถูกยิงเข้ามาที่รถภรรยาคุณมดอ้างว่าเธอก็บอกว่าไปแจ้งความเลยว่าใครยิงปรากฏเสี่ยต้นบอกกับภรรยาว่าไม่ไปแจ้งดีกว่าเดี๋ยวโดนข้อหาเมาแล้วขับ
อ่ะท่านผู้ชม แล้วภรรยาแกว่ายังไงในระหว่างที่น้องสาวมาขอความเป็นธรรม
ก็มีการสาวไส้เรื่องในครอบครัวมาค่ะประมาณว่า เธอเนี่ยเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดในครอบครัวของทางเสี่ยต้นดูแลพ่อดูแลแม่ของเสี่ยต้นด้วยออกมาพูด
อันนี้คือก่อนหน้านี้นะ
ค่ะออกมาพูดกันแบบนี้เนี่ยตั้งประเด็นสงสัยตัวเธอเนี่ยเป็นเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครส่งเสียดูแลแล้วใช่ไหมเพราะภรรยาคุณมดเนี่ยถึงขั้นพูดว่าก็เมื่อก่อนนะใช่ก็เป็นสามีใช่ไหมก็ดูแลครอบครัวสามีตอนนี้สามีไม่อยู่แล้วทำไมต้องดูแลก่อนหน้านี้ก็ดูแลเยอะแยะมากมายใช้หนี้แทนบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยอมรับว่ามีเงิน
แล้ว คือโยนกลับไปว่าเป็นกรณีครอบครัว ของเสี่ยต้นเอง
ค่ะ
กลัวจะไม่ได้เงิน
ค่ะ
หรือยังไง
อะไรทำนองเนี้ยปกติเธอดูแลอยู่เดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลใช่ไหมล่ะก็เลยมาโกรธแค้นกันแบบนี้
แล้ว นั่น
เนี่ย
เมื่อเช้าที่ไหนน้องไบร์ทว่าไง
ค่ะมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยช่วงเธอให้สัมภาษณ์สื่อเยอะแล้วเธอก็ชอบโพสต์ Facebook โพสต์แทบทุกวันค่ะ
ว่า
ก็เล่าเรื่องเนี่ยแหละค่ะว่าในบ้านแฉกันยังไงแล้วก็บอกว่าที่ไปพาดหัวข่าวอะไรยังไงเธอขอพาดหัวข่าวบ้างแล้วก็พาดพิงไปทางครอบครัวของอดีตสามีเนี่ย
คือเป็นการใช้โซเชียลสู้
ค่ะ
กับข้อกล่าวหาซึ่งผู้คนสงสัยใช่ไหม
คืนนั้นก็เลยไม่ได้ไปค่ะ
ไหนบางครั้งดูเป็นยังไง
แต่วันที่ 5วันที่5เราก็เจอกัน วันที่7เราก็เจอกัน วันที่8ก็เจอกัน ตอนหัวค่ำไปทานข้าวกับคุณแม่อยู่
อ๋อตอนหัวค่ำ
ตอนหัวค่ำใช่ค่ะ
แต่แค่เราไม่ได้ตามไปที่โรง
นี่ อย่างที่บอก ล่าสุดช่วงเช้านี้เอง สืบนครบาล นำกำลังตำรวจเข้าจับกุมนางสาววรรณิภาหรือมด ภรรยาเสี่ยต้น ตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่เมื่อวานนี้ แล้วก็เข้าจับกุมนายสาโรจน์อายุ 25 ปีตามหมายจับศาลอาญาอีกฉบับหนึ่งลงวันที่เมื่อวานนี้ โดยจับกุมได้ที่บ้านพักย่านถนนรามอินทราและย่านลาดพร้าว เพราะจากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าวันนิพาภรรยาเสี่ยต้นหรือมดเนี่ยทำหน้าที่
จ้างวานค่ะพยายามจะฆ่าสามีตัวเองก็คือเสี่ยต้นเนื่องจากว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกับเสี่ยต้นถูกเสี่ยต้นนอกใจแล้วทะเลาะกันหลายครั้งถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายกัน
จากนั้น
เริ่มมีการวางแผนที่จะฆ่าเอาชีวิตสามีก็คือเสี่ยต้นมีการจ้างวานให้นายสาโรจน์จัดหาอุปกรณ์เป็นอาวุธปืนในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยอยู่ในระหว่างการขยายผล
อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามกันดู มีอะไรอีกก่อนหน้านี้ที่เขาพูดออกมาน้องไบร์ท
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะหาข้อมูลนิดนึงค่ะ
อ่ะ
เธอพูดแล้วเธอก็โพสต์
ไหน
Facebook แทบทุกวันเลยค่ะ นี่
คือมันเป็นการกล่าวหากันหลังจากการตายของเสี่ยต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ฝั่งน้องสาว ก็ไม่ได้พาดพิงโดยตรงไหม
คือน้องสาวก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะรู้เองเพราะว่าสงสัยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าภรรยาน่าจะเป็นคนทำ
แล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะโยงใยไปอย่างที่คุณเดชาบอกเหมือนกับกรณีนักกีฬายิงปืนทีมชาติเลยน้องไบรท์
ก็ลักษณะคือตัว ภรรยาเนี่ยถูกนอกใจ แล้วก็ทะเลาะกันถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้งก็เลยเหมือนกับโกรธแค้นนะคะและที่สุดก็คือตัดสินใจฆ่าสามีตัวเอง
อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวคงมีความคืบหน้าเข้ามา
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าย้อนไปดู
เรื่องราวของ สามีภรรยาเนี่ยในตำนานของคดีอาชญากรรมในประเทศไทยนี่เยอะมากนะ
ค่ะ
หลายรูปแบบ เอ้า พอสมควรแล้ว ขณะนี้ต้องพูดถึงผู้สนับสนุนได้แล้วน้องไบร์ท
ผู้สนับสนุน
อันนี้เข้ามาแนะนำผมตั้งแต่วันก่อนนะเขามาเองเลยแล้วผมก็ไปลองชิม
ค่ะ
อันนี้คือ English bread
ค่ะ ขนมปัง Farmhouse English Bread เป็นสินค้าใหม่ขนมปังสไตล์อังกฤษ เนื้อเนียนนุ่มเด้งแผ่นใหญ่ขายดีนะคะอันเนี้ย
ขายดีมาก
ค่ะ
คือ ไม่ต้องอะไรนี่ไม่ได้เปิดเลยนะ ไม่ได้เปิดเลย
หอมและ
ปิดอยู่ ลองไปดมที่ซอง หอมทะลุซองไหม
ค่ะ
หอมมาก
หอมขนมปัง
เพราะฉะนั้น ขนมปังสไตล์อังกฤษ ดูรับประทานแล้วจะรู้สึกว่าอังกฤษขึ้นมาทันทีเลย น้องไบรท์ เนื้อเนียนนุ่มเด้งแผ่นใหญ่อย่างนี้ สักหน่อยไหม
ต้องเอาไปปิ้งทาเนยโรยน้ำตาล
ฮะ ไม่บางทีลองแบบนุ่มๆไหม
นุ่มๆก็ได้ค่ะหลายคนชอบเพราะนี่เนื้อเนียนนุ่มเด้งแผ่นใหญ่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มีวงเงินประกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคือเสี่ยต้นนะทำประกันเอาไว้ตัวเลขรู้สึกจะ16ล้าน
คือยังไง อืม
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันว่า16ล้านเนี่ยยังไง
อืม
พระพ่อของเสี่ยต้นเนี่ยก็เคยบอกว่าอย่าเพิ่งเผานะ
อืม
ให้เอาร่างไปชันสูตรก่อนแต่ปรากฏว่าลูกสะใภ้ก็คือคุณมดที่เป็นภรรยาเสี่ยต้นเนี่ยบอกว่าพ่อเดี๋ยวถ้าเกิดชันสูตรแล้วเขาไปเจอว่ามียาเสพติดมีอะไรอ่ะเงินประกัน16ล้านจะไม่ได้นะ
อืม 16 ล้าน
16ล้านแล้วก็บอกว่า พ่อเอาอย่างนี้เดี๋ยวได้มา16ล้านเนี่ยเดี๋ยวหนูแบ่งให้ 2-3 ล้านเดี๋ยวหนูจะแบ่งให้
แล้ว
แล้วก็เผาเลยค่ะ นั่นแหละก็เลยทุกคนติดใจสงสัยถ้าในครอบครัวของทางฝั่งเสี่ยต้นนะคะ
ปัญหาตอนนี้คือเผาไปแล้วอีกต่างหากนะ
เผาไปแล้วแต่เห็นทนายเดชาบอกว่ามันดูจากเท่ากระดูกได้อะค่ะ
เหรอ
นี่มีความคืบหน้าเข้ามาแล้ว
อ้าวไหน
มีรูปเข้ามาเพิ่ม เพราะว่าตอนที่ไปจับเนี่ยจับที่บ้านพักย่านรามอินทราหน้าตาดีค่ะ
ภรรยาหน้าตาดีไหม อืม
เธอเคยมาออกรายการที่ช่อง3ด้วยนะคะโหนกระแส
อืม
คือช่วงนั้นที่เธอถูกกล่าวหาเธอก็ มาขอความเป็นธรรมออกสื่อหลายสื่อให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็อย่างที่บอกกับโพสต์ Facebook ค่ะ
อืม อืม นี่ ไปว่าไป
เดี๋ยวสืบสาวราวเรื่องก่อนนะคะ คืออย่างที่บอกกันละค่ะ วันที่ 8 เมษาเสี่ยต้นเนี่ยถูกลอบยิงในขณะที่อยู่บนรถตู้รอดชีวิตต่อมา 16 เมษาเสี่ยต้นกลับไปหาภรรยาที่มหาสารคามแล้วเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา
ภรรยาอายุ 41 เสี่ยต้นอายุ 44
ใช่ค่ะ คือเป็นจุด สงสัยของครอบครัวก็คือน้องสาวของเสี่ยต้นเนี่ยสงสัยว่าตายผิดปกติ ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่บ้านภรรยาที่มหาสารคามสภาพศพคือมันดำคล้ำผิดปกติเหมือนถูกวางยาพิษสภาพศพก็ดูผิดปกติแล้วแพทย์ลงความเห็นสาเหตุการตายก็ไม่ชัดเจนดังนั้นเดินหน้าร้องขอให้ตำรวจรื้อฟื้นคดีการตายของพี่ชายแล้วก็เชื่อมโยงไหมกับเหตุการณ์ที่ถูกยิงเมื่อวันที่ 8 เมษายน
คือมันห่างกันแป๊บเดียว
ใช่สน.วังทองหลางซึ่งคดีนั้นน่ะตำรวจก็จับคนร้ายยังไม่ได้ในมุมครอบครัวโดยเฉพาะน้องสาวของเสี่ยต้นซึ่งชื่อคุณเจเนี่ยค่ะจึงเชื่อว่า2เหตุการณ์นี้มันต้องมีความเกี่ยวข้องกัน ทีเนี้ย
ฝั่งภรรยา
ตัว ภรรยาเนี่ยค่ะ
คุณมดอ่ะ
บอกอย่างนี้บอกที่ผ่านมาสามีคือเสี่ยต้นเขาไม่มีโรคประจำตัวนะตอนที่เขาเสียชีวิตยังเอะใจอยู่เลยภาพสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันก็คือเรากินข้าวด้วยกัน มันลักษณะเหมือนเป็นแคร่เหมือนเป็นกระท่อมหน้าบ้านนะคะเสร็จแล้วตัวเองก็เข้าบ้านไปมาเห็นอีกทีก็คือเห็นเขานอนหลับและกรนอยู่ตรงกระท่อมหน้าบ้านก็เลยเอาหมอนเอาผ้าห่มเอาพัดลมมาให้เสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าบ้านมาพบอีกทีคือเสียชีวิตแล้ว คำถามก็คืออ้าวแล้วไม่สงสัยบ้างหรอทำไมไม่ส่งศพไปชันสูตรเธอก็อ้างว่าเธอไม่รู้ว่าเธอต้องทำยังไงแล้วสภาพศพตอนแรกมันไม่เห็นมีคล้ำๆเลยคือถ้าศพดำคล้ำเนี่ยเชื่อว่าแพทย์เขาคงไม่ปล่อยให้เราเอาไปประกอบพิธีทางศาสนาหรอกเขาคงส่งชันสูตรแล้วแหละ
แล้ว
อันนี้ประเด็นเสียชีวิตนะคะภรรยาคือคุณมดเคยให้การเอาไว้แบบนั้นส่วนประเด็นเรื่องที่ถูกลอบยิงเมื่อวันที่ 8 เมษา เรื่องนี้คุณมดบอกว่าเอ๊ะสามีก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครนะวันที่เขาโดนยิงเขาก็โทรศัพท์มาบอกมดว่าเขาถูกยิง ก็บอกให้เขาไปแจ้งความแต่สามีไม่ไปเพราะว่ากลัวจะโดนจับ
คือวันนั้นเนี่ยมีภาพว่าเขาโทรศัพท์ คือโทรศัพท์หาภรรยา
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ภรรยาก็คือคุณมดบอกให้ไปแจ้งความแต่เสี่ยต้นเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความเพราะกลัวจะถูกข้อหาเมาแล้วขับก็เลยงั้นมาเจอกันที่บ้านย่านพัฒนาการสามีก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกไม่รู้ชนวนเหตุที่ถูกลอบยิงเลยนะแต่คุณมดบอกอย่างนี้พฤติกรรมสามีอะเวลาเมาแล้วเขาชอบโวยวายเขาชอบโมโหร้ายคืนนั้นน่ะนั่งคุยปรับทุกข์กันที่เขาถูกลอบยิงอะคุยกันถึงตี 4จริงๆช่วงนี้เราแยกกันอยู่แต่เรายังเจอกันเรื่อยๆแล้วก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นการชี้เป้าอะไรให้กับมือปืนเลย คือมันมีภาพจากวงจรปิดอะค่ะตอนที่เสี่ยต้นเดินออกมาจากสถานบันเทิงลักษณะเนี่ยตามรายงานก็คือเหมือนกับคุณมดภรรยาโทรตามก็เลยเดินออกมาจากสถานบันเทิงแล้วพอมาถึงจุด
แล้วมือปืนมา
ใช่มือปืนเนี่ยลักษณะคือมาดักรออยู่ก่อนแล้วเพราะว่ามันจะมีภาพวงจรปิดตรงปั๊มน้ำมันนะคะ
อืม
มือปืน2คนลักษณะมาดักรอไม่ได้เจอกันเฉพาะหน้า
อืม
เหมือนกับมารออยู่แล้วแล้วรู้ว่ารถคันนี้จะต้องผ่านมาทางเส้นทางนี้เสร็จแล้วยิงแต่ทีเนี้ยยิงเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าไปที่ตัวรถ
อืม อืม
ตอนนั้นเสี่ยต้นเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองโดนยิง
อืม
คือมันเจาะเข้าไปเฉพาะที่ตัวถังของรถจนกระทั่งไปขึ้นด่านทางด่วนนั่นแหละค่ะและเจ้าหน้าที่ทางด่วนเขาเห็นรูกระสุนปืน
อืม ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าอ้าวคุณโดนยิงอ่ะรถมีรูเสี่ยต้นก็เลยรู้ตัวแล้วก็โทรบอกภรรยา
อืม อืม
ทีนี้ในเวลาต่อมาคุณมดภรรยาของเสี่ยต้นเธอก็เปิดใจอีกคือเธอให้สัมภาษณ์สื่อเรื่อยๆเลยนะคะเธอบอกว่าเนี่ยเธอถูกสังคมสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสามีหรือไม่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของสามีแน่นอน
อืม อืม
แยกกันอยู่กับสามีได้ประมาณ2เดือนเพราะอะไรเพราะระยะหลัง โมโหร้ายอารมณ์รุนแรงแล้วดื่มเหล้าหนัก เธอกับสามีเคยไปปรึกษาหมอแล้วหมอแนะนำว่าให้แยกกันอยู่ระยะหนึ่งเธอก็ไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวหรอกว่าสามีอยู่ไหนทำอะไรติดต่อใครบ้างจนกระทั่งสามีเสียชีวิตเนี่ยซึ่งเธอบอกเธอก็คาใจเหมือนกันนะว่าเขาเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
อืม อืม
ก็พูดโยงไปถึงว่าสเตียรอยด์หรือเปล่าคุณมดพูดเองเพราะสามีเป็นคนชอบใช้ยาสเตียรอยด์ชอบกินอาหารเสริมเพื่อเล่นกล้ามไม่แน่ใจว่าใช่ประเด็นนี้ด้วยไหม
อืม
อยากให้มีการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง
อืม
ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวถ้าเกิดอยากจะพิสูจน์แล้วเผาไปทำไมอ่ะ
อืม
รีบเผาทำไมคุณมดบอกก็เธอถามตำรวจกับถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าประกอบพิธีทางศาสนาได้เลยไหม ก็เขาบอกได้เธอก็ไม่ทราบขั้นตอนเธอไม่รู้วิธีการที่จะส่งศพไปชันสูตรด้วยซ้ำ
อืม
แล้วเธอก็บอกยินดีนะจะให้ความร่วมมือกับตำรวจพิสูจน์หาคำตอบสาเหตุการเสียชีวิตของสามีอย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็อยากให้สังคมเข้าใจว่าไม่ใช่ตัวเธอไปมีมือที่3อย่างที่ครอบครัวของเสี่ยต้นกล่าวอ้าง
อืม
ไม่จริง
อืมคือมันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือก่อนหน้าเนี่ย มันมีแชทลับของคนที่รู้จักกับเสี่ยต้นกับภรรยา
เอาแชทออกมาเปิดเผยค่ะ
มันยังไง
ข้อความทำนองว่าก่อนหน้านี้เสี่ยต้นเคยไปด่าแม่ยายก็คือแม่ของคุณมดเนี่ย
อืม
แล้วก็ด่าตัวคุณมดที่เป็นภรรยาประมาณว่าพอมึงเลิกมึงก็มีผัวใหม่เหมือนแม่เหมือนน้องมึง
อืม
ทีเนี้ย เขาบอกคุณมดก็มีความแค้นว่ามาด่าแม่เขามาด่าน้องเขา
อืม อืม
อันนี้คือคนรู้จักของเสี่ยต้นกับภรรยาคุณมดเนี่ยบอกนะคะ
อืม
นี่ขอดูแชทหน่อยนะคะ
อืม ไหนอ่ะ ไหน
คนนี้คือแฟน
ต้นเล่าว่ามันเคยไปด่า อะไรเนี่ย
ส้มคือน้องสาวค่ะ ส้มคือน้องคือด่าส้มแล้วก็ด่าแม่ของมด
กับมด
ว่า
คือไปด่าน้องสาวกับด่าแม่กับตัวมดว่า
พอมึงเลิกมึงก็มีผัวใหม่เหมือนแม่เหมือนน้องมึงมดมันก็เลยแค้นว่ามาด่าแม่มันมาด่าน้องมัน อันนี้คือเหมือนกับ ถามมดนะว่าต้นน่ะมันเคยพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่า น่าจะแค้นน่ะแล้วก็บอกว่าประกันที่ทำอ่ะ16 ล้าน แล้วก็บอกว่าและมีประกันอื่นอีกที่ทำกับเพื่อนมด แต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่
นอกจากนี้เนี่ย คือ เสี่ยต้นเนี่ย ดูจะรักภรรยานะ
ค่ะคือ หลังจากถูกลอบยิงอะค่ะมันมีคลิปเสี่ยต้นร้องไห้บอกคิดถึงภรรยา
เพิ่งเผยแพร่ออกมา
ระบายความในใจประมาณว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะหลังจากที่โดนยิงแล้วไม่ตายนะคะนี่ค่ะ
เรื่องอะไรพ่อว่าไปแต่ก่อนเดี๋ยวมันก็ไปหากูแล้วก็เรื่องอะไรไม่เกิน3 เดือนผมแยกทาง
ลูกเมียอยู่คนเดียวได้เหรอ
ไม่ได้
เออ อยู่ไม่ได้
ใช่
อย่างนี้ผมว่าผู้ชมก็รอแทบไม่ไหวนะที่จะไปคุยกับพ่อ
ผมว่าคนเราอ่ะถ้าเป็นอาจารย์แล้วบารมีไม่มีขนาดนี้ผมก็ไม่เคยคิดนะว่าวันหนึ่งพ่อจะมีอาณาจักรอุทยานที่ใหญ่ขนาดนี้ผมเห็นพ่ออยู่ตั้งแต่เท้าเล็ก
เหมือนบ้านคนทรง
ถูกต้องคือว้าวว้าวแบบรู้จักพ่อของนั้นเนี่ยหลายปีมาก ผมก็มีก็คือเป็นองค์จำลองที่พ่อเป็นตั้งให้องค์ใหญ่และองค์ใหญ่
องค์ที่นั่งอยู่องค์ใหญ่
ใช่แต่ผมเป็นองค์จำลองที่พ่อ
มึงก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ไหน
ทำพิธีพระอาทิตย์
ไปหาเขานู่น
พระอาทิตย์ก็ทรงกลด
ตามเขากลับมา
พ่อทำพิธีนะถ้าถึงนะ
เขาไม่ไหวแล้วว่ะเหี้ยไม่ไหว
ผมบอกเลยว่าทำไมผมถึงรัก
ไหวจริงไหวเหี้ยไหม
ผมได้เห็นอะไรในความ
เออ
บารมีของพ่อไม่ใช่เอานี้ยันที่เราเขียนกำแพงหน้าบ้านผมให้ช่างมาทำตู้รองเท้าแต่ด้วยความที่ช่างอ่ะรู้จักพ่อของนั้นเนี่ย
นะฮะท่านผู้ชม
ก็คือบอกคิดถึงลูกคิดถึงภรรยาคนถ่ายคลิปก็เลยบอกว่า ก็ถ้าคิดถึงรู้ว่าเขาอยู่ไหนก็ไปตามเขากลับมาเสี่ยต้นก็บอกมันไม่ไหวไม่ไหวแล้วจริงๆ
ฝ้าของน้องสาวของเสี่ยต้นคือคุณเจ คุณเจเนี่ยก่อนหน้าผมพยายามกับน้องไบร์ทประมวลเพราะขณะนี้ตำรวจเข้าจับกุมตามหมายศาลแล้วภรรยากับคนที่ถูกจ้างวาน
ค่ะ
ในกรณีเหตุการณ์ที่กรุงเทพ น้องไบร์ท คุณเจน้องสาวบอกนะฮะ คือ วันที่ไปเปิดโลงดูเห็นสภาพศพพี่ชายดำคล้ำผิดปกติ ประเด็นที่เข้าไปบ้านของเสี่ยต้นที่กทม เข้าไปหลังจากคุณต้นเสียชีวิต พบว่า ตู้เซฟในบ้านถูกงัด ล็อกของ เซฟพังหมด
ข้าวของเครื่องใช้
ข้าวของส่วนตัวที่ใช้ด้วยกันระหว่างเสี่ยต้นกับภรรยาถูกเก็บลงถุงดำหมด เลทข้อมือ
ทองคำค่ะเป็นเลสทองคำที่สลักชื่อไว้ว่าต้นรักมดก็หายไป
เงินประกัน16 ล้านเนี่ยมันยังไง
คุณมดเนี่ยบอกว่าเป็นเงินประกันที่ทำเอาไว้ด้วยกันทำมา9 ปีแล้วและผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเป็นชื่อลูกทั้งหมดคุณมดไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
แม้แต่เล่มกรมธรรม์ของคุณมดเนี่ยก็เป็นชื่อลูกรับผลประโยชน์มันก็เป็นการวางแผนของครอบครัวเราเองเพื่อว่าถ้าหากว่าเกิดเลิกกันขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเราสองคนเกิดอุบัติเหตุในอนาคตเนี่ยลูกจะได้ไม่ลำบากอันนี้คือที่คุณมดเนี่ยเธอพูดเอาไว้นะคะว่า
อืม อืม อืม
เงินประกัน16 ล้านแน่ยอดมันก็สูงนะคะเธอก็เลยอธิบายมาบอกแบบนี้ว่าลูกเป็นชื่อลูกหมดเลย
อืม อืม
ส่วนมือถือของคุณต้นที่บอกว่าหายไปหลังการเสียชีวิตเนี่ยเธอบอกก็ตอนแรกหาไม่เจอเพราะว่าเราเอาศพไว้ที่บ้านคนที่เก็บของเคลียร์บ้านเพื่อจัดเตรียมงานศพเขาพลาดเก็บมือถือลงถุงไปแต่พอจัดงานเสร็จเราก็หามือถือเจอมดก็ได้ส่งมอบมือถือของต้นให้กับสน.วังทองหลางเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอ่ะท่านผู้ชม คือ มันมีข้อมูลตรงนี้สักนิดหน่อยต้องไป อันนี้ประมวลเพราะเรื่องนี้มันยืดเยื้อมาพอสมควรก่อนหน้านะ
คุณเจใช่ไหมคะ
อืม
คุณเจบอกว่าเดี๋ยวนะคะขอดูชื่อ
อืม
คุณเจชื่อจริงชื่ออันนี้ใช่คุณเจใช่ไหมใช่
อืม
คุณเจเธอบอกอย่างนี้ค่ะเธอบอกว่าหลังจากที่เกิดประเด็นเรื่องเสี่ยต้นขึ้นมาเนี่ย เธอเองเธอก็ตกเป็นเป้าของสังคมเหมือนกันนะว่าการตายของพี่ชายเนี่ยหวังสมบัติหรือเปล่า
อืม อืม
เธอบอกเธอก็เลยเริ่มหาข้อมูลเลยเพราะเธอสงสัยในการตายว่าทำไมใน
อืม
Facebook ของพี่ชายถึงมีการโพสต์ภาพผู้หญิงคนอื่นทั้งที่พี่ชายเนี่ยพยายามจะกลับไปง้อภรรยาและลูกที่จังหวัดมหาสารคาม
อืม
ทำไม ใน Facebook ถึงมีความเคลื่อนไหวแบบนั้น
อืม
แล้วทำไมถึงมีบางคนโพสต์ขายทรัพย์สินต่างๆของพี่ชาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่พัฒนาการหรือว่าคอนโดมิเนียม
อืม
รวมถึงพี่ชายเนี่ยเดิมเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เล่นฟิตเนสด้วยจะตายได้อย่างไรเคยถูกลอบยิงมันเชื่อมโยงกันไหมเธอก็บอกสงสัยเลยรวบรวมข้อมูลทั้งรูปภาพการตายรูปภาพงานศพรูปภาพก่อนเผาเอกสารใบมรณบัตรเสร็จแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากทนายอาสาท่านหนึ่งค่ะ
อืม
วิธีการสืบคือเริ่มสืบจากทรัพย์สินมรดกต่างๆก่อน
อืม
คือถ้าเริ่มจากคดีอาญาเนี่ยมันจะยากหมายถึงเริ่มจากการเสียชีวิตของเสี่ยต้นน่ะเพราะว่าไม่ได้ชันสูตรศพใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยไปเริ่มสืบจากทรัพย์สินสืบจากมรดกต่างๆนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ญาติเนี่ยยื่นเอกสารไปเมื่อวันที่7พฤษภาคม
อืม อืม
ปรากฏว่าทางนั้นเนี่ยตีกลับมาวันที่16พฤษภาบอกว่าไม่ได้ในคดีมรดกแล้วก่อนหน้านั้นเราเปิดด้วยคดีอาญาแต่ทนายคนนี้บอกให้แนะนำด้วยการเปิดคดีมรดกก่อน
อืม อืม
ยืนยันว่าครอบครัวมีเจตนาอย่างเดียวคืออยากจะทราบสาเหตุการตาย
อืม
ถึงได้เข้าไปพบกับทนายเดชาซึ่งพอทนายเดชาดูหลักฐานแล้วก็บอกว่าทำเป็นคดีอาญาได้จนนำมาซึ่งเส้นทางการสืบสวนในคดีจนถึงปัจจุบัน
อืม
สังคมพาดพิงว่าเธอหวังทรัพย์สินอะไรของพี่ชายหรือเปล่าคุณเจยืนยันไม่มีอะไรกังวลใจเพราะทำตามกฎหมายทำตามคำแนะนำของทนายความตั้งใจที่แท้จริงคืออยากจะพิสูจน์การเสียชีวิตของพี่ชายเพราะเป็นคำถามคาใจของพ่อแม่ด้วยว่าทำไมโดนยิงแล้วทำไมถึงมานอนเสียชีวิตอยู่ที่นี่
ขณะที่ที่น้องไว้พูดถึงว่าฝั่งคุณมดภรรยาซึ่งตำรวจจับกุมเมื่อเช้าตามหมายศาล มักจะโพสต์เฟซบุ๊กบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยยกเป็นตัวอย่างน้องไบรท์ เธอเคยโพสต์เฟซบุ๊ก ตั้งแต่มีข่าวเห็นการทำงานของแต่ละช่องคงหมายถึงทีวีใช่ไหม
ใช่บอกว่าทำคอนเทนต์พาดหัวข่าวมากๆเลยค่ะมดก็เลยจะฝึกทำพาดหัวข่าวบ้าง
เช่นหนึ่ง
สะใภ้สุดงงสามีเสียชีวิตไม่ถึงเดือนญาติสามีเร่งขอเงินวันเว้นวัน
มีอีกไหมสอง
มิติใหม่ของคำว่าบ้านเจ้าของไม่มีสิทธิ์อยู่คนอยู่ไม่ใช่เจ้าของแล้วก็ระบุพิกัดบ้านค่ะ
ผัวเมียแยกกันอยู่ญาติฝ่ายผัวเลือกตัดช่องน้อยแต่พอตัวมาขอเงินเมีย600,000อ้างว่าจะสึกเพราะกลัวลูกหย่าเมียแล้วไม่เลี้ยงต่ออันนี้เธอบอก พาดหัวให้สื่อบ้างมองในมุมของเธอ อีกสักอัน
มีพาดหัวอีกบอกแชทลับของน้องสาวที่บอกว่ารักพี่เห็นแล้วต้องอึ้งรักแบบใด มีอีกนะคะแม่สุดทนกระดกยาล้างห้องน้ำหวังฆ่าตัวตายถึง2รอบปมน้อยใจลูกสาวไม่สนใจ อนาจใจแม่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้นอนโรงพยาบาลแรมเดือนไร้วี่แววลูกสาวสุดที่รัก
และ
สุดงงทองในตู้เซฟหายไปไหนชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยรู้ได้อย่างไรในตู้เซฟเขามีทอง
อ๋อที่บอกว่าทองหาย รู้ได้ยังไง หรืออีกสักพาดหัวซึ่งคุณมดลองพาดดู
สุดเสื่อมย่าเมาเหล้าไร้เหตุผลตบหน้าหลานสาวอายุ15หวังระบายอารมณ์ที่ลูกไม่โอนเงินให้แล้วก็บอกพอได้ไหมคะ
เคสนี้เนี่ยต้องบอก ถึงแม้คุณเดชาพยายามจะยกไปถึงกรณีคดีอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติน้องชายผมเนี่ยท่านผู้ชม แต่มันมีรายละเอียดต่างกันมาก อันนี้เนี่ย ภาษาข่าวตอนนี้เขาเรียกปากแจ๋ว
ค่ะ
ใช่ไหม คือมีความดุดันเนี่ยท่านผู้ชม
นี่ตอนวันแรกที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ
มีเสียงวันแรกเลยไหมไหนลองฟังสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะภรรยาแล้วก็ในฐานะแม่ของลูกฐานะลูกสะใภ้ที่ดูแลบ้านสามีอย่างดีมาตลอด รู้สึกเสียใจ ที่ถูกมองว่า เป็นผู้ร้าย เพราะว่าลูกพี่ต้องเจอคำถามแน่ๆเวลาไปโรงเรียนนะคะ แต่นามสกุลเขากีบจินดาคือชัดเจนมากๆรูปพ่อเขาก็ขึ้นพี่ความรู้สึกพี่รู้ว่าพี่ move on ได้แต่ จิตใจลูกพี่อะค่ะลูกสาวพี่อะนอนไม่หลับเพราะเขาก็เห็นแล้ววันที่เรามากับพ่อเขาวันที่พ่อโดนยิงเขาก็กังวล จนมาถึงว่าพ่อเสีย จนมาเจอข่าวเจอคอมเมนต์ต่างๆเด็กอายุ16คนนึงอะค่ะ พี่สงสารลูกพี่ ที่แม่ถูกมองว่าแบบตกเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว ถูกตัดสินไปแล้ว มันก็คือสิ่งมันก็เหมือนกับโกรธกันแค่ไหนอะอีกคนโดน ฝนตกก็ยืนกลางร่มให้แบบเนี้ย เงินเขาจะหมดบัญชีพี่รู้ว่าเขาไปที่ไหนมันมีเงินโอนออกร้านคาราโอเกะ อีกวันหนึ่งพี่ก็เติมเข้าไปให้พี่ก็กลัวเขาไม่มีเงินกินข้าว แล้วพี่จะไม่รักเขาตรงไหนล่ะคะ
เดี๋ยวคงมีความคืบหน้าเข้ามาแหละท่านผู้ชม